สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อ กับลูกสาวยายลองและอ้ายบุญรอด และน้องน้ำขิงนะคะนะคะ มาเล่นนำหมู่พี่น้อง คานนำหมู่นี่ล่ะ มาเล่นนำน้องน้ำขิงคนสวย พู้นเพิ่นเว้าผู้สาวเพิ่นจักเว้าหยัง
เดี๋ยวไปขอ
รถพากันนวดให้มันนะแม่
นวดให้เลยพี่ เช้าแลงเช้าแลงก็ยังตึงคือเก่าอยู่ แข็งกังกังคือเก่าอยู่ เทิงหมอก็บ่อยู่ให้เรานวดดีดีเดะ ยันเราว่าซั้นเดะ บ่ให้เรานวดเดะเพิ่น ถีบเราว่าซั้นเดะว่า จักแม่นหยัง มึนนี่เป็นจอม คันแม่นไปได้คือสิคักอยู่ คือบ่อยู่ซื่อซื่อดอก
อืมยานมันคัน
จักสิแล่นลัดออกทางใดล่ะข้อย
อายุคันมันมาดินแถวซอยเห็นหัน
อืม มันสิมาบ่ล่ะซอย พู้นย้านมันออกหนทางใหญ่พู้น
ยานมันลงทาง มันมันซื้อขนมเป็นพัดกันย่านแล้วตามมันไปหานะ
เออ ออกหนทางแล้วลิบไปเลยเนาะ
อืม
รถพัดแฮ่งขี่ค่อยก็ไคบาด
ถ้ามามันลดหลายก็ได้มันคือแต่เก่า
แม่นมันบ่คือแต่เก่า แต่เก่านี่ดึกดื่น
เออ
เงียบบ่มีรถผ่านจักคัน
ชั่วโมงนึงก็ได้บ่คันหนึ่ง
บ่ได้พี่เอ้ย ตามถามข้อยนี่ตามไปเลาะนะ
ไปเบิ่งหม้อนะกันเฮ็ด
น้ำลายเหยแล้ว
ซุมื้อนี้โอ๊ย เขาเหยียบเป็นเหยียบเอื้อดาวเอ้ย
น้ำลายเหย
ไปมื้อเลือยังปะมันยังไม่ได้ไป
เหยแล้วน้ำลายอ่ะ
จ๊ะเอ๋ โอ๊ย มึงสิไปมื้อใดยุ้ยบาด
หนูต้องหาเมมการ์ดใส่อันนี้ก่อนใส่รูปก่อนจะอัพโหลดได้จะไปได้
ไปเรือนเอื้อยอันนั้นแหม ไปยิงอะแหม
เป็นแล้วยังหนูของหนูยังเอาโหลดไม่ได้แต่หนูเอาซื้อเมมการ์ดก่อน ซื้อเมมการ์ดมาใส่โหลดเอารูปไว้ก่อนแล้วก็จะโหลดอันนี้ได้
เอาว่ะ
แม่
กระเป๋าตังมันก็ให้อัปเดตใหม่เนาะ
อืม
ถ้ากูว่าอัป อัปเดตไว้แล้ว
ของหนูมันความจำเต็มไง รูปมันหลาย แม่ เบิ่งแท้พู
เบิ่ง